นะคะตอนนี้ก็เรียกว่ามีทางเลือกกับผู้บริโภคมากขึ้นนะคะผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะเราจะไปดูรายงานพิเศษกันต่อเลยนะคะต่อเนื่องกันมาค่ะสำหรับเที่ยวคิดทำนะคะที่เป็นการท่องเที่ยวในแนวของจิตอาสานะคะตอน 6 ตอนที่แล้วนะคะที่เรามีการนำเสนอไปนะคะเป็นเรื่องราวของอาชีวะรวมใจป่าน้ำไฟคนนะคะที่ให้น้องๆอาชีวะนะคะ จากหลากหลายสถาบันค่ะมารวมตัวกันค่ะและขึ้นไปยังชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สูงที่บ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็เรียกว่าไปลงไม้ลงมือนะคะช่วยเหลือคนในชุมชนไปก่อสร้างเรื่องราวของอาคารสถานที่หรือว่าโครงการสาธารณูปโภคอย่างน้ำประปาด้วยนะคะแต่ว่ามาคราวนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนนะคะที่เราจะอยากจะพาคุณผู้ชมได้ไปสัมผัสบรรยากาศก็คือเราได้เชิญชวนนะคะน้องๆนักเรียนชาวเขาจากบ้านแม่ตื่นอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ลงมาสัมผัสชีวิตคนเมืองในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะซึ่งเที่ยวคิดทำของเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในชื่อตอนที่ว่าจากยอดดอยสู่เมืองหลวงนะคะน้องๆนั้นจะได้สัมผัสบรรยากาศประสบการณ์ใหม่ๆในเมืองหลวงอย่างไรกันบ้างไปติดตามกันค่ะจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
True Vision โดย tnn24 ร่วมกับศูนย์สื่อความหมายธรรมชาติ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาแห่งชาติ สนับสนุนโดยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน และบริษัทนิสสันประเทศไทยจำกัด
8 วันของการก่อเกิดมิตรภาพใหม่ ได้เติมเต็มความสุขและประสบการณ์ชีวิตล้ำค่า วันนี้ถึงเวลาที่ต้องอำลาไปพร้อมกับความทรงจำที่ทำให้อมยิ้มทุกครั้งเมื่อนึกถึง และทุกคนกำลังเตรียมมุ่งหน้ากลับกรุงเทพมหานคร โดยรถบัสทหาร ซึ่งแม้ภารกิจของน้องๆอาชีวะจะสิ้นสุดลง แต่กำลังเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างโอกาสเก็บเกี่ยวความสุขครั้งใหม่ กับกิจกรรมจากยอดดอยสู่เมืองหลวง ของเพื่อนชาวเขาจากโรงเรียนแม่ตื่นวิทยาคม ที่เดินทางลงมากรุงเทพมหานคร ซึ่งระยะทางที่แสนไกลและความเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้ทำให้พวกเขารู้สึกท้อถอย เมื่อนึกถึงความศิวิไลของเมืองหลวงของไทย ที่กำลังจะได้สัมผัสจริง ไม่ใช่จินตนาการ หรือเป็นเพียงภาพที่เห็นจากหนังสือและโทรทัศน์อีกต่อไป นับว่าเป็นโชคดีที่สุดอีกครั้งเมื่อพบว่าการเดินทางเยือนกรุงเทพมหานครครั้งนี้ พวกเขาได้มาทันวันสุดท้ายของการแสดง Disney on Ice 2012 จึงเป็นโอกาสได้เข้าร่วมสนุกสนานเกือบ 2 ชั่วโมง
ฉันเองนะครูเอลล่า
โอ้ ช่างเป็นชุดแฟนซีฮาโลวีนที่เข้ากับบรรยากาศจริงๆเชิญเข้ามาเลย
กระตาแบบ ตัวการ์ตูน ที่นู่นไม่มีให้ดูอะค่ะ มันระทึกใจค่ะเขาจัดเอฟเฟกต์ทุกอย่างเป๊ะอะค่ะ
ก็สนุกดีครับผม ตื่นเต้นครับกับก็อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับก็อยากให้เพื่อนๆที่บ้านครับได้มาเห็นแบบที่พวกเราเห็นด้วยครับผมคุ้มครับคุ้มสำหรับการเดินทางที่ระยะทางยาวไกลและก็ใช้เวลานานครับที่เดินทางกว่าจะไปถึงที่กรุงเทพครับผม
ไม่เพียงแค่ความสนุกสนานเพลิดเพลินจากการท่องเที่ยวไปตามสถานที่สำคัญทั้งเมืองโบราณ ฟาร์มจระเข้ ตลอดจนสถานที่พักตากอากาศบางปู แต่เยาวชนชายขอบเหล่านี้ยังได้รับการเติมเต็มความฝันด้านการศึกษาด้วยการทัศนศึกษาทั่วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้เด็กได้ตระหนักว่าการเข้ามาศึกษาหาความรู้ในเมืองหลวงไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัว หากแต่อยู่ที่ความพยายามมุ่งมั่นค่ะ
เกิดแรงบันดาลใจคือแบบทำให้เรารู้ว่าในการเรียนนะคะในชีวิตของคนคนเหนือการเรียนแบบมันมีหลายแบบค่ะไม่ใช่ว่าเป็นแค่มีอาชีพแค่ครูแค่หมอนะคะแต่ก่อนก็เคยคิดนะคะว่าอาชีพมันมีแค่นี้ค่ะมันทำให้เรามองโลกมันแคบมากเลยค่ะแต่พอได้มาเห็นอะไรหลายๆอย่างในกรุงเทพมันทำให้เรามีวิสัยทัศน์ในการมองโลกได้กว้างขึ้นนะคะทำให้เราคิดได้หลายแบบอะค่ะว่าในอนาคตเราเป็นอะไรได้หลายอย่างไม่ใช่แค่เป็นหมอเป็นครูหรือว่าอย่างเนี้ยค่ะ
เขาไม่รู้สึกนะคะเท่าที่เลยเราเคยคุยกันหรือว่าตั้งแต่ก่อนที่เราไม่มาเนี่ยเด็กเด็กไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีอะไรด้อยกว่าหรือความเป็นชนเผ่าของเขาไม่ได้รู้สึกว่าค่าของความเป็นคนมันด้อยกว่าแต่อาจจะมีว่าโอกาสทางการศึกษาหรือโอกาสทางสังคมมันด้อยกว่าบ้างค่ะซึ่งมันเป็นการเหลื่อมล้ำที่เราไม่สามารถควบคุมได้นอกจากว่าจะมี ตัวแปรอื่นที่เขามาช่วยในเรื่องของตรงนี้ค่ะคือทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีความรู้ความสามารถมากพอเพียงแต่ว่าบางทีมันขาดโอกาสค่ะเท่านั้นเองค่ะ
การเดินทางท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยพลังสร้างแรงบันดาลใจของน้องๆโรงเรียนแม่สื่อวิทยาคมยังคงรอให้พวกเขาได้สัมผัสอีก แต่คงต้องติดตามกันต่อในตอนหน้าค่ะช่วงท้ายของเที่ยวคิดทำเราขอขอบคุณทุกพันธมิตรที่สนับสนุนนำเยาวชนที่ขาดโอกาสเดินทางฝ่าเส้นทางที่แสนไกลและยากลำบากมาเรียนรู้วิถีชีวิตของคนเมืองครั้งนี้ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากการนำคณะวอลเลนทัวร์เดินทางจากกรุงเทพมหานครไปร่วมกิจกรรมท่องเที่ยวจิตอาสาในถิ่นทุรกันดารค่ะ ไฮไลท์ตอนหน้าเรายังคงติดตามภาพความประทับใจและความสุขกับกิจกรรมที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดและติดตามตอนจบของเที่ยวคิดทำได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ